สวัสดีครับ มาพบกับช่องพง Channel นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับผม ที่เราจะเอาความรู้นะฮะ เกี่ยวกับพระ ยุคของโบราณนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 1,200 ปีนะครับ ซึ่งจัดอยู่ใน เบญจภาคีทั้ง 5 นะครับ ก็คือพระรอด วัด กุวัดมหาวันนะครับ วัดมหาวันนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งอาจารย์ตียมประวายนะครับ ได้จัด พระรอด กุวัดมหาวัน เป็นส่วนหนึ่งของในพระเบญจภาคีนะครับ ก็คือจะมี พระสมเด็จนะครับ พระรอด พระผงสุพรรณ พระนางพญา และก็ พระซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ นำ พระเบญจภาคีแต่ละองค์นะครับเอาลงมาให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ เอามาได้รับชมกันแต่ละ คลิปนะครับ ก็ขอให้ พี่ๆน้องๆครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อที่เราได้ ชมบารมีของ พระที่ ถึงยุคแล้วก็มีประวัติศาสตร์ ที่น่าจดจำนะครับผม เพราะเป็นการสู้รบนะครับของในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้ มาถึงยุคของปัจจุบันนะครับ แล้วก็สู่ลูกหลาน เยาวชนต่อไปในอนาคตนะครับ แผ่นดินไทย ขึ้นชื่อคำว่าเป็นประเทศราชนะครับ ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พระรอด วันนี้ผมได้นำพระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่กุวัดมหาวันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้ตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ ของพระรอดพิมพ์ใหญ่วัดมหาวันกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมหยิบ องค์ท่านนะครับ เอามาให้พี่ๆดูกันชัดๆเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โดยรอบไปก่อนนะครับ รอบๆองค์พระไปก่อนนะครับ ดูความ หดเหี่ยวย่นนะครับเห็นไหมครับ อายุการเวลาของพระรอดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,200 ปีนะครับ ตามที่ได้จารึกอยู่ใน แผ่นใบลานนะครับ ของที่วัดมหาวันนะครับผม ก็จะมีอยู่ 40 กว่าพิมพ์นะครับของพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ท่านจะเล็กมากนะครับผมองค์ท่านจะเล็กมากเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับนิ้วก้อยผมเนี่ยนะครับ จะเท่ากับนิ้วก้อยช่วงบนเลยนะครับ แต่ดูความคมชัดนะครับความคมชัดใบหน้านะครับ ของหลวงพ่อนะครับ จะชัดมากเลยนะครับ ช่างในสมัยโบราณนะครับ ถือว่าเป็นช่างที่เก่งมากนะครับ สามารถแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ได้แบบคมชัดนะครับมีความละเอียดนะครับ ถือว่าเป็น ศิลปะ ทางล้านนานะครับ ถือว่าเป็นล้านนานะครับ ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำพูนเลยนะครับ คำว่าพระรอดนะครับ ถ้าได้ บูชาท่านได้คล้องท่านนะครับ ความปลอดภัยนะครับต่างๆ ไปที่ไหนนะครับก็คือจะ ปลอดภัยละนะครับก็เป็นเหมือนก็เป็น ขวัญกำลังใจนะครับ เดี๋ยวครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ให้พิจารณา กายภาพขององค์พระก่อนนะครับ องค์พระรอดนั้นก็คือจะมีเป็นพระกดมือนะครับกดด้านเดียวนะครับ กดด้านเดียว นะครับ กดด้านเดียว บัวรอบองค์พระนั้นคือจะมีความคมชัดลึกมากนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ ถึงความชัดลึก ของบัวนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ คมนะครับเห็นไหมครับ ทั้งฉากเลยนะครับ คมชัดมากนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะ สอน ดูตำหนิในแม่พิมพ์นะครับว่า องค์พระรอดวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่เนี่ย มีจุดตำหนิพิมพ์ทรงที่อยู่ในบล็อกแม่พิมพ์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเอาคร่าวๆนะครับพี่ๆน้องๆจะได้ เผื่อไปเจอนะครับมีบุญวาสนาได้เอามาบูชาจะได้ หยิบของที่ว่า ถูกต้องนะครับผม คือจะได้เดินไม่หลงทางกันนะครับเราถือว่าเรามาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไปศึกษามาจากหลายๆที่นะครับ จากตำราของวัดมหาวันนะครับแล้วก็ คนเฒ่าคนแก่นะครับแล้วก็ เซียน ทุกคนคนไหนที่ผมคิดว่า เขามีความรู้นะครับเราก็นำความรู้ของแต่ละคนนะครับ เอามาเก็บรวบรวมนะครับเอาไว้แล้วก็ เราจำจุดดีนะครับ ของแต่ละคนแต่ละคนเอามานะครับ แล้วเราก็มารวมไว้กับตัวเรา พอถึงเวลาเรามีแล้วมีพระ รอดแล้วนะครับเราจะได้ รู้เลยว่า ของจริงเป็นยังไงของเก๊เป็นยังไงนะครับเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ เราจะได้ไม่มาหยิบของปลอมกันนะครับ เราจะได้ของแท้มาบูชาเป็นพุทธคุณกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะช้าเกินไป นะครับ ยังไม่ชัดนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ พระพักตร์ ตาท่านเนี่ย จะ ปูดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมอย่างนี้เลย เห็นนะครับ จะเป็นเหมือนข้าวหลามตัดเลยเห็นไหมครับปูดขึ้นมาเลยครับ นะครับ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าคอเอียงปากจูนะครับปากมันประกัดนะครับ แล้วดูใบหูท่านนะครับเห็นไหมครับ ใบหูท่านข้างนี้เห็นไหมครับ นะครับ จะเป็นเหมือนตะขอเบ็ดเลยครับ จะเฉียงประมาณ 45 องศานะครับ เข้ามาประมาณ จุดนี้ครับจะเข้ามาที่เบ้าตาเลยนะครับเฉียงมาเนี่ยครับ เข้าตรงสันจมูกเลยนะครับ 45 องศานะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับถ้าเราจะไปจับ หรือไปเช่าพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่วัดมหาวันนะครับ จุดหลักๆเลยของพระรอดมหาวันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีเส้นนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับเส้นรอยแตกเนี่ยครับคมๆเลย เรียกรอยเส้นฟ้าผ่านะครับ บางคนก็เรียกรอยเส้นฟ้าผ่า รอยเส้นแตกนะครับ มีเส้นนี้นะครับสังเกตนะครับ จะเป็นรอยจะเป็นเส้นคมๆเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นเส้นคมๆเลยนะครับ เป็นเส้นคมๆเลยนะครับ เราก็พิจารณานะครับดูบัวนะครับ บัวแต่ละบัวเป็นไงครับ คมชัดลึกครับเห็นไหมครับตั้งเป็นฉากเลยครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูเห็นไหมครับ ถ้าเป็นพระถอดพิมพ์นะครับ เขาจะเบลอเขาจะตื้นนะครับบวมนะครับ ลักษณะความเป็นธรรมชาติแบบนี้ จะไม่เจออยู่ใน พระปลอมเลียนแบบเลยนะครับผม นะครับ ดูชายจีวรเห็นไหมครับชายจีวร นะครับเนี่ยครับ ขึ้นเป็นสันเลยครับหน้าอกก็เป็นหน้าอกเห็นไหมครับ แยกออกมาชัดเจนมีร่องเห็นไหมครับ ร่องแบ่งระหว่าง สังฆตินะครับ พระสังฆติที่ว่าที่ท่านนุ่งนะครับกับหน้าอกเห็นไหมครับจะมีร่องเลยเห็นไหมครับแบ่งแยกชัดเจนนะครับ แล้วเรามาพิจารณาช่วงท้องเห็นไหมครับ จะมีรอยเว้าเหมือนเบ้าหนมครกเลยครับ เห็นไหมครับ จะลึกโบลงไปเลยนะครับ การกดพิมพ์ของพระรอดนี่ชัดมากนะครับกดได้ลึกมากนะครับผม กดได้ลึกจริงๆ ต่อไปนะครับหลักการพิจารณาต่อไปของพระรอด พิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นเส้นน้ำตกนะครับ เส้นน้ำตกอยู่ตรงไหนครับนี่ครับ ต่อจากข้อศอกมาเห็นไหมครับนี่ครับ ต่อจากข้อศอกมาเห็นไหมครับเนี่ยครับ ไหลลงมาพาดหน้าตักมาเนี่ยครับ1เส้นนะครับเขาจะไหลลงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็แตกมาเป็นสองทางเหมือนรูปตัว Y เลยเห็นไหมครับ แล้วก็โผล่มาอีกทีก็คือเป็นเหมือน3เส้นเลยครับ เนี่ยครับจุดสำคัญในการสังเกตของพระรอดพิมพ์ใหญ่วัดมหาวัน จะเป็นเหมือนเส้นน้ำตกนะครับ ของเขาจะลากเห็นไหมครับจะมีรอยแตกของในไม่พิมพ์นะครับ เห็นไหม ลงมาจากข้อศอกตรงๆเลยเห็นไหมครับ เส้นหนึ่งแล้วก็มาแตกมาเป็น เส้น เหมือนรูปตัววายนะครับแล้วก็ลงมาอีกเห็นไหมครับ เป็นเหมือนเท้านกอะครับ เกาะเหมือนเกาะอยู่บนกิ่งไม้อย่างนั้นเลยเห็นไหมครับนี่นะครับหลักการพิจารณานะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ FC สามารถ หยิบได้เลย เช่าหาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตักฝั่งนี้นะครับ หน้าตักฝั่งนี้เห็นไหมครับ ของเขาจะมีรอยหยักเห็นไหมครับ รอยเหมือนเขี้ยวครับเหมือนก้ามปูนะครับตรงนี้นะครับ หลักการพิจารณานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นตรงช่วงที่อยู่ใต้ขัดสมาธิเห็นไหมครับ นะครับ จะมีเส้น ขีดเล็กๆเห็นไหมครับ อยู่ใต้ที่ท่านนั่งขัดสมาธิเห็นไหมครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ จะเป็นเส้นที่เล็กมากนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ จะชิดกับแท่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะแป๊บนึงครับ เป็นแสงสะท้อนนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะครับ เป็นเส้นคมๆเล็กๆเลยนะครับผม แล้วส่วน พอเลยจาก ฐานนะครับ ผมขอเรียกเป็นฐานหมอนแล้วกันเนี่ยฐานเนี่ยจะคมเลยนะครับ เห็นไหมครับจะตั้งฉากเลย นะครับจะตั้งฉากเลยนะครับ พอลงมาเนี่ยครับ ฐานของพระรอดพิมพ์ใหญ่นี้จะมีอยู่4นะครับจะมีอยู่4ฐานนะครับถ้าเรานับจากฐานใหญ่นะครับ1ครับ ถ้าเรานับจากฐานใหญ่นะครับ1มีฐานเล็กขึ้นมา2 3 4นะครับ แล้วใต้ฐานหมอนเนี่ย จะมีเส้นคมๆนะครับยาวๆเลยนะครับคมกริบเลยนะครับ วิ่งตลอดแนวเลยเห็นไหมครับ วิ่งตลอดแนวเลย นี่คือหลักการพิจารณาพระรอดพิมพ์ใหญ่วัดมหาวันนะครับผม เป็นพระกดมือนะครับก็คือจะเป็นการปั้นนะครับ ปั้นดินนะครับก้อนหนึ่งแล้วก็ กดลงไปในแม่พิมพ์เลยนะครับจะไม่มีการตัดขอบนะครับ สิ่งที่ผมบอกว่าไม่มีการตัดขอบหลักการพิจารณาคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เขาจะมีรอยปิ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาจะไม่มีการตัดขอบแต่งเหมือนกับพระองค์ กับพระที่อื่นๆนะครับ พระที่อื่นๆนี่พอแกะออกมาแล้วก็คือจะมีการใช้ตอกตัดนะครับ ซึ่งผมสันนิษฐานว่าพระรอดเนี่ย ท่านกด มาจาก กดแล้วก็ถอดพิมพ์มาจาก แบบเล็กๆนะครับแบบพิมพ์เล็กๆเนี่ย ก็เลยไม่สามารถที่จะมาตัดได้เพราะว่าดูดิครับ ท่านจะบางมากเห็นไหมครับ และสังเกตนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับตรงใบหน้าองค์พระเนี่ยที่ว่ามีรอย ขีดๆเนี่ยคือเป็นรอยครูดของการถอด ออกจากแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ใบหูท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนขอเบ็ดเลยเหมือนสองข้างเลยครับ นะครับแต่ข้างนี้จะ หันเข้าตัวเห็นไหมครับ แต่ข้างนี้จะหันออกตัวนะครับ ใบหูนะครับชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับหลักการพิจารณาของพระรอดวัดมหาวันนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ อยากจะทดสอบว่าแกร่งจริงหรือไม่แกร่งจริงดินผ่านมา 1,200 ปีให้ทำยังไงครับเขาให้กรีดกระจกนะครับ ถามว่าเข้าไหม ผมเคยขอขมาท่านนะครับแล้วก็ลองได้กรีดกระจกดู กรีดกระจกเข้านะครับโดยที่ เนื้อองค์พระ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับเพราะเกิดจากความแกร่งครับเพราะ 1,200 ปีเนี่ยผมเชื่อว่า ดินเนี่ยกลายเป็นหินไปแล้วนะครับความแข็งแกร่งนะครับ แล้วดูนิ้วนะครับเห็นไหมครับ นิ้วเนี่ยเขาบอกว่า ถ้า ปั๊มชัดๆเนี่ยจะมีอยู่ 5 นิ้วแล้วตรงเนี้ยนะครับ ย่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แหลมๆนะครับเป็นซี่ๆนะครับเป็นเหมือนปลายหวีนะครับเหมือนหวีครับ จะมีอยู่5นะครับแล้วก็ จะอยู่ตรงนี้อีก ข้อคือนิ้วโป้งนะครับตรงนี้นะครับ เราดู หลักความเป็นธรรมชาติของพระรอดได้นะครับเราก็สามารถที่จะเจอได้นะครับ อันนี้ผมก็ไปเช่ามานะฮะ มีความสวยงามนะครับนะครับ นะท่านคมชัด ใบหน้าท่านนี่จะเล็กกว่า หัวของคัตเติ้ลบัต นะครับเล็กมากครับผมเล็กกว่าหัวไม้ขีดที่ว่าคือสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นไม้ขีดขีดไฟนะครับ พระเศียรท่านเนี่ยคือจะเล็กกว่าหัวไม้ขีดอีกนะครับครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมให้มาดูตรงก้นนะครับ ก้นนี่คือจะเหมือนจะมีรอยลายนิ้วมือเห็นไหมครับ คำว่ารอยลายนิ้วมือคือ จะเป็นการ ถอดออกจากพิมพ์นะครับ ออกจากบล็อกนะครับเอาง่ายๆนะครับ ออกจากบล็อก นะครับ จะมีเหมือนเป็นรอยจิกอะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เขาจะปั้นนะครับ ปั้นก้อนดินนะครับ ลงไป คืนนั้นแบบอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ พอนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะใช้ ปลายนิ้วโป้งนะครับกับปลายนิ้วชี้นะครับ งัดขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นการงัดขึ้นอย่างนี้ครับ ลายนิ้วมือเขาถึงติดเนี่ยครับติดตรงก้นเห็นไหมครับ ใช้ปลายนิ้วโป้งเนี่ย งัดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ พองัดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยส่งผลให้กับใบหน้าของท่านเนี่ยเหมือนกับแบบ ย่นๆเห็นไหมครับเป็นเหมือนปากจู๋ๆนะครับแต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าการแกะบล็อกพิมพ์เนี่ย ต้องแกะเป็นหน้าตาปากเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการถอดจากแม่พิมพ์ที่ว่าเล็กมาก ก็เลยเป็นการครูดนะครับผม ก็เลย มีคำนิยามว่าคอเอียงปากจูนี่นะครับครับผม หลักการพิจารณาต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นพระกดพิมพ์ หน้าเดียวนะครับก็คือจะมีลายหลังนิ้วมือเห็นไหมครับ จะ บางองค์ก็จะเป็นรอยนูนบางองค์ก็จะเป็นรอยแบบเรียบๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยลายนิ้วมือเห็นไหมครับบางๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม โทนสีของเนื้อองค์พระจะไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเกิดจากการ เผานะครับเพราะว่าการวางองค์พระเรียงกันจำนวนมากๆเนี่ย การโดนอุณหภูมิของไฟเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้มีการควบคุมอุณหภูมิให้สม่ำเสมอนะครับ เนื้อองค์พระเนี่ยที่พอ ไปเผาออกมาแล้วเนี่ย บางจุดก็คือถ้าโดนไฟแรงๆก็คือจะออกเป็นเนื้อเขียวสีคกเลยนะครับ แต่ถ้าส่วนไหนโดนไฟอ่อนๆก็จะออกเป็นสีดำนะครับผม แต่ถ้าโดนไฟแบบกลางๆนะครับ สุกกำลังพอดีก็คือจะออกเป็นสีส้มนะครับที่ว่าเซียนเคยเอามาทำคลิปนะครับส่วนมากก็จะออกมาเป็นสีส้มๆกันนะครับ แต่องค์นี้คือจะออกเป็นสี เขียวคกนะครับ เขียวคกนะครับเห็นไหมครับความคมชัดลึกของบัวนะครับซุ้มบัวนะครับ ใบหน้าใบตาของท่านนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ คุณลักษณะของพระแท้นะครับ พระรอดกุวัดมหาวันนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพงช่องพง Channel นะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปผมก็จะนำ พระเบญจภาคีในส่วนที่เหลือนะครับเอามาทำคลิปให้กับพี่ๆน้องๆดูนะครับว่า ยังเหลือพระซุ้มกอนะครับ พระนางพญา พระผงสุพรรณนะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาให้พี่ๆน้องๆทำคลิปต่อไปเอาให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ ผมมาขอกำลังใจแค่ว่า กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นค่าวิชา ที่ว่าผมเข้าไปหาครูบาอาจารย์นะครับดูคลิปหลายๆคลิปนะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วก็เราก็มาถ่ายทอด ให้กับพี่ๆน้องๆชมกันอีกทีนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มา ติชมกันได้นะครับผม ทุกคนครับเรียนรู้เริ่มต้นจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาเหมือนกันนะครับผม ของทุกอย่างต้องมีการศึกษานะครับ อย่าเชื่อที่หูครับ อย่าเชื่อที่หูอย่างเดียวนะครับเราต้องมาศึกษานะครับ ของทุกอย่างเราศึกษาได้นะครับใครจะศึกษาไวศึกษาช้าไม่สำคัญครับแต่ขอให้มีตำราที่ถูกต้อง ไปในทิศทางเดียวกันครับทุกคนได้พระแท้แน่นอน นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ หลักสำคัญนะครับขอให้ทุกคนพี่ๆนะครับดูหลักการพิจารณาความเป็นธรรมชาติ ของพระถึงยุคนะครับให้ดีแค่นั้นเองนะครับแล้วพี่ๆน้องๆจะได้พระแท้นะครับสวัสดีครับ